สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาแก้ปัญหาเรื่องไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับ ทีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าไลน์ทำไมโทรออกไม่ได้โทรเข้าก็ไม่ได้ จะทำอย่างไรดีมาติดตามในคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนอื่นมาดูครับมีอยู่สองวิธีนะครับที่ผมจะบอกก็คือวิธีแรกก็คือ ให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่าก่อนนะครับนะก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับนะการตั้งค่านะครับนะ การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เข้าตามผมนะครับการตั้งค่าฟึบนะ พอเข้าไปการตั้งค่าเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่า เราก็เลื่อนมานะครับนะ อ่าก็จะมี หลายเมนูนะครับมาที่เมนูคำว่าแอปนะครับนะ บางเครื่องโทรศัพท์บางเครื่องก็จะบอกว่า อ่าเป็นคำเขียนว่าคำว่าแอปเฉยๆนะครับแต่โทรศัพท์บางเครื่องก็จะบอกว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาตนะครับนะก็มาที่ตรงนี้นะครับ นะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปแล้วก็ไปที่การ อนุญาตนะครับนะครับนะครับไปตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับนะครับมาที่ตัวจัดการแอปนะครับไปที่ตัวจัดการแอปนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับมาที่ตัวจัดการแอปก่อนนะครับนะ เข้ามาที่ตัวจัดการแอปก็กดเข้าไปนะครับนะ เราก็เลื่อนหานะครับเลื่อนหาแอปที่เรา ต้องการแก้ไขก็คือ ไลน์ นี่แหละครับที่มันโทรไม่ได้โทรเข้าก็ไม่ได้โทรออกก็ไม่ได้ก็มาที่ ไลน์ นะครับเนี่ย นะครับ มาที่ ไลน์ นะครับ พอไปที่ถึงที่ ไลน์ ก็กดเข้าไปที่ ไลน์ ชึดนะครับนะ แล้ว ก็เข้ามาที่ การอนุญาตนะครับเนี่ยนะครับนะ การอนุญาตก็กดเข้าไปที่การอนุญาตฟึดนะ ให้เราไปหานะครับให้เราไปหา นะครับ ให้เราไปหาโทรศัพท์ก่อนนะครับโทรศัพท์ บางครั้งนะครับนะ อา อาจจะถูก ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ปฏิเสธให้เราก็ไปกดที่ตำแหน่งอนุญาตนะครับนะไปกดที่ตำแหน่งอนุญาต แล้วก็ไปที่ไมโครโฟนนะครับนะบางครั้งเราจะอยู่ที่ปฏิเสธ เราก็กดอนุญาตนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ ออกไปนะครับนะ ปึ๊บนะครับออกไปได้เลยนะครับนะ นะ อันนี้นะครับ ก็จะโทรได้แต่ถ้าโทรไม่ได้วิธีที่สองก็คือเข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store เพื่ออะไรนะครับเพื่อไป อัปเดต ไลน์ นะครับก็กดเข้ามาที่ ไลน์ เรานะ นะครับเดี๋ยว วิธีที่สองก็คือเข้าไปที่ Play Store เสร็จแล้วนะครับก็ ไปค้นหานะครับพิมพ์คำว่า L I N E นะครับก็คือคำว่า ไลน์ พิมพ์ไปแล้วก็กดค้นหา ก็จะปรากฏ ไลน์ ขึ้นมานะครับก็กด ไลน์ ขึ้นมานี่ครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับนะ ว่าเขาจะให้อัปเดตหรือเปล่านะครับนะถ้าให้อัปเดตเราก็กดอัปเดตเลยนะครับนะเพราะว่า ของเราอาจจะไม่อัปเดตก็เลยอาจจะมีการโทรไม่ได้ แล้วก็เปิดนะครับพอเปิดมาปุ๊บนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเปิดไลน์เข้ามานะก็จะเข้าไปสู่ในไลน์นะเราก็ทดลองดูก็ได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีคอมเมนต์ หรือ มีข้อมูลแบ่งปันก็แชร์ได้ที่ด้านล่างนะครับนะว่าท่านทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับจะได้รู้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ต่อกับผู้ที่ ต้องการความรู้หากท่านใดรู้แล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในช่องชัยยา YouTube นะครับก็สวัสดีครับผม